ครับสวัสดีครับ
ค่ะวันนี้สอนทางด้านเทคนิคอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ค่ะที่ตึกจิน
สอนแล้วก็ได้สรุปว่า ซื้อแบงก์กรุงเทพนะฮะ
ซื้อแล้วเหรอคะ
เขาที่เตือนเมื่อวานวันนี้มันเป็นแท่ง doji ใช่ไหมฮะเป็น long leg doji นะครับ
ซื้อเลยเหรอคะพี่
ซื้อซื้อซื้อคือคือสัญญาณการที่เราบอกว่าซื้อนะครับ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกบาทตอนนี้แบงก์กรุงเทพค่ะ
ใช่ครับ
ซื้อเลย
ใช่ แล้วก็ เอส ซี บี นะครับก็เมื่อที่เขียนให้ดูเมื่อเช้าในรายงานบอกว่า
ค่ะ
ให้ดูหุ้นธนาคารนะครับว่าวันนี้มันจะมีสัญญาณกลับตัวนะ
ค่ะ เอส ซี บี K-Bank สัญญาณกลับ
นะครับแต่ซื้อเพื่อเล่น rebound นะครับ
เล่นเพื่อ rebound
ใช่ใช่ไม่ได้ซื้อเอากลับบ้านไม่ใช่ซื้อกอดนอนนะฮะ
<laughs> แล้วซื้อซื้อขนาดไหนคะพี่
ใช่ ซื้อเล่น rebound อย่างแบงก์เทพเนี่ยอาจจะ rebound ขึ้นไปนะครับ
เท่าไหร่คะ
พอ rebound ขึ้นไปพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็ทยอยวางขายไปเรื่อยๆนะฮะ
อ๋อถ้าเด้งไปวันศุกร์ก็ได้ราคากำไรถอย
ใช่ ก็ขายไป ใช่
ไม่ต้องถือ
ก็ SET Index นะครับผมเข้าที่ SET Index นะฮะ
ค่ะ
ก็คือเมื่อเช้าลงไปก็ไม่ไม่ลงมาที่หนึ่งสองแปดศูนย์นะฮะ
ค่ะ
แล้วมีสัญญากลับตัวขึ้นมานะครับผมดูเช็คนิดนึงว่าเป็นรูปอะไรนะครับ
ค่ะ สัญญาณกลับตัวบริเวณไหนเมื่อไหร่เวลาไหนด้วยค่ะ มาเมื่อกี้เองสัญญาณกลับตัว <laughs> ค่ะ
อ่าเป็นก็เป็นตัวของอ่าเขาเรียกเขาเรียก hammer นะฮะ
hammer นะคะ
เล็กๆนะครับแต่ก็อยู่ในแนวโน้ม sideway นะครับเพราะนั้นก็จะ rebound ขึ้นไปเพื่อเป็น sideway นะฮะในตัว SET Index นะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นการ rebound ของกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
ครับก็สรุปว่าพรุ่งนี้ หุ้นหุ้นแบงก์ใหญ่อาจจะขึ้นต่อนะฮะ
ค่ะ
ทำนองนั้นนะครับ
ตอนนี้ บี บี แอล ยังเป็นสีแดงอยู่นะคะ
เป็นเป็นสีแดงแต่เป็นแท่งหางยาวนะฮะ
แท่งหางยาวกำลังจะ
ใช่ใช่
แบบดันละ
ใช่ครับถ้าปิดหนึ่งเจ็ดแปดก็จะเป็น hammer นะฮะ
อืมอืม
ก็เป็นสัญญาณแค่ rebound ค่อนข้างอ่อนๆไม่ได้ไม่ได้รุนแรงมากนะครับ
อืมอืมอืม
ส่วน future เมื่อเช้าไม่หลุดที่เราบอกไว้แปดหกเก้าใช่ไหมฮะ
ไม่หลุดแปดหกแปดค่ะ
อ่ามันมันลงมันไม่หลุดแปดหกเก้าดิมันลงไปแค่แปดหกเก้าจุดห้านะฮะ
ค่ะก็เลยไม่ได้ short
ตอนนี้มันก็เป็น rebound กลับขึ้นมา
อ๋อ
ที่เคยบอกไว้เมื่อวานว่าถ้าจะเล่นก็ให้ลองที่แปดเจ็ดศูนย์ถูกไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
อ่าแล้วก็มันก็ขึ้นมาแล้วพอขึ้นมาปั๊บเราก็ทยอยปิดนะครับ
อ๋อทยอยปิดเลยจะสำหรับขา long
ก็ทยอยคือมันไม่หลุดก็จริงอ่ะแต่มันลงไปไง
อ๋อมันแย่ครับ
มันลงไปหวาดเสียวไงครับ
อืมอืม
เพราะนั้นโอกาสที่ที่มันจะลงไม่ถือว่าขึ้นได้ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไปทำ new high ของเส้นเลยมันอาจจะเป็นไปได้นะฮะ
ค่ะค่ะ
เพราะข้างบนเนี่ยมันไม่ได้ทำ high ไว้คือถ้าข้างบนมันทำแปดเก้าหกสิบแปดเนี่ย
ค่ะ
อันนี้ถือนะครับแต่ข้างบนมันทำแค่แปดเก้าสามถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่มันวกลงมาที่แปดหกเก้าเนี่ยเพราะนั้นมันเป็น rebound นะฮะ เป็น rebound วันนี้ก็พูดถึงว่าใครรอมายังถือต่ออยู่นะครับก็แถวแปดแปดห้าอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ แปดแปดห้าปิด long นะคะ
แปดแปดห้าต้องปิดนะฮะ
ค่ะ
นะครับ
อืมค่ะ
ส่วนทองคำนะครับก็ ก็ลงไปที่ต่ำกว่าพันเจ็ดแล้ว rebound ขึ้นมาก็ดูแล้วกันนะครับถ้ายืนหนึ่งหนึ่งเจ็ดสองห้าไม่ได้ก็ต้อง short นะครับ
ไม่ได้ต้อง short นะคะ
นะครับตลาดยังเป็น sideway อยู่นะครับยังไม่ได้เป็นแนวโน้มขึ้นนะครับ
ไม่ใช่แนวโน้มขึ้นแค่ rebound เท่านั้นเองนะคะ
ใช่นะครับถ้ารำคาญก็เหมือนผมมันก็ไม่ต้องเล่นก็ได้นะฮะ
ท่าน
แต่ถ้าอยากเล่นก็แบงค์เนี่ยนะฮะเพราะเมื่อวานแบงค์ลงมาพรุ่งนี้แบงค์ก็
<laughs>
rebound ต่อนะครับ
อืมแบงก์กรุงเทพยังลงกว่าเมื่อวานอยู่นะคะ
นะครับ
ยังไม่ได้โผล่พ้นน้ำ
แบงค์เทพเนี่ยก็คือถ้าดูสามตัวแบงค์เทพจะเป็นเป็นเป็นมีความเสี่ยงสูงสุดถ้าซื้อนะครับ
ค่ะค่ะ
รองลงมาก็จะเป็น เอส ซี บี นะฮะ
ค่ะ
ส่วนตัวที่ความเสี่ยงน้อยสุดก็เป็น เค ที เอ่อ K-Bank นะฮะ
เค ทีบีอ่า เคแบงก์
High Risk High Return นะฮะ
อ๋อแบงก์กรุงเทพลงแรง
ลงแรงนะฮะแล้วตอนนี้มีแรงสู้ขึ้นก็คือแบงค์เทพน่าเสี่ยงสุดนะฮะ
สู้ไม่ไหวตอนนี้โผล่ไม่ได้เลย
ไหวไหวไหว
ไหวเหรอคะ
ไหวแล้ว
ร้อยแปดสิบได้ไหมคะท่าน rebound
ผมดูนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะค่ะขอขอแบงก์เทพหน่อยจ้องอยู่ค่ะ
แบงค์เทพนะครับใน
ค่ะ
ในทฤษฎีของเรานะครับ neckline อยู่ที่หนึ่งเจ็ดศูนย์นะฮะ
หนึ่งเจ็ดศูนย์นะคะ ราคา neckline
neckline ไม่จำเป็นนะครับ neckline ไม่จำเป็นต้องนะฮะ
แนวรับต่อไป ค่ะค่ะแนว
neckline เนี่ยไม่จำเป็นต้องลงไปแล้วก็ลงมาอยู่ในใน
ค่ะ
green zone ถ้าเห็นนะครับ
ค่ะ
green zone ที่อยู่ที่หนึ่งหนึ่งเจ็ดสามนะครับกับหนึ่งแปดศูนย์นะฮะ เป็น green zone นะครับ green zone ไม่ถือว่าเป็นแนวซื้อนะครับ ไม่จำเป็นต้องลงไปที่ neckline นะครับขณะนี้
ค่ะให้ได้แนวซื้อสีเขียว
แบงค์เทพนะครับผมดูนิดนึง
ค่ะ
ลงมาเป็นแท่งแดงสามแท่งหลุดลงมานะครับแท่งนี้ high หนึ่งเจ็ดเจ็ดจุดห้านะครับ
หนึ่งเจ็ดเจ็ด
low หนึ่งเจ็ดสามจุดห้าตอนนี้หนึ่งเจ็ดหกนะครับเป็น long leg logic นะฮะ
ค่ะ
เป็นสัญญาณกลับตัวนะครับ
สัญญาณกลับตัวนะคะ
ตัวในระดับ medium นะครับ
ค่ะระยะกลาง
medium นะครับเป็น medium medium ไม่ถือว่าสัญญาณกลับตัวถ้า confirm ด้วยพรุ่งนี้ด้วยแท่งเขียวอีกหนึ่งแท่งนะครับก็จะกลับไปได้นะครับที่ประมาณหนึ่งแปดเก้านะฮะ
หนึ่งแปดเก้านะคะ อ๋อ ก็โอเคนะ
น่าสนใจ
จากหนึ่งเจ็ดหกก็ได้มาสิบกว่าบาทนะคะ
เดี๋ยวผมดูนิดนึงมันเป็นคลื่น C นะครับ
ค่ะ
เป็นคลื่น C ไม่เกินหนึ่งแปดห้านะครับ
หนึ่งแปดห้านะคะ
หนึ่งแปดห้านี่ก็คือเส้นสิบวันนะครับ
ท่านที่มีแบงค์เทพจดไว้นะคะ
ใช่ใช่
ราคาที่คุณนิพนธ์มองตามเทคนิค
ใช่ประมาณหนึ่งแปดห้าจุดเจ็ด นะฮะประมาณนั้น
หนึ่งแปดห้าจุดเจ็ด
ก็แปดเก้าบาทนะฮะ
จุดห้า ค่ะ
แต่ต้องขายนะครับถ้าใครคิดว่าซื้อแล้วไม่ขายเนี่ยไม่ต้องซื้อนะครับ
ค่ะ ค่ะ เราไปซื้อแรงๆอีกรอบหนึ่ง
เราไปซื้อตอนตอนที่มันมันยืนออกข้างนะฮะเป็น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 ท่าออกข้างแล้วนะครับ
ค่ะ เพราะสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นก็คือในส่วนของต่างชาติเป็นคนขายมาเมื่อวานและวันนี้ยังลากต่อนะคะ
ครับ ครับ ครับ
เป็นผู้ขายสุทธิ
เขาขายแต่เราอย่าลืมว่าในที่เราแนะนำไปก็คือว่าดาวโจนส์นะครับถึงจุดที่จะ rebound ถูกไหมครับ
ค่ะ
มันลงมาเพราะเรื่องต่างประเทศใช่ไหมครับมันก็ขึ้นเพราะว่าทีนี้ถ้าดาวโจนส์ rebound แล้วก็เยอรมัน rebound ขึ้นไปด้วยแรงๆนะฮะ
ค่ะ
ดาวโจนส์ rebound ตัวนี้ rebound ได้แรงนะครับ
ค่ะ
นะครับหุ้นของเราก็สามารถกลับขึ้นไปได้นะฮะ
อ๋อ
หุ้นอะไรลงนะฮะก็คือหุ้นธนาคารลงใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะค่ะ
นั้นหุ้นอะไรขึ้นหุ้นธนาคารขึ้นตรงๆเลยนะฮะ
อ๋อ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ แล้วสื่อสารล่ะคะ
สื่อสารสื่อสารไม่ไม่ได้มีอะไรครับมันก็ sideway ของมันอยู่นะฮะแต่ถ้าดูอินทัชนะครับก็มีสัญญาณซื้ออยู่นะฮะ
เห็นเขาเด้งเด้งอยู่ค่ะสื่อสาร อ่าฮะ อินทัชนะคะ
เป็นแท่งเขียวแท่งหนึ่งเหมือนกันนะฮะ
อืม
นะครับก็เป็น rebound เหมือนกันนะฮะ
อินทัชก็เป็น rebound
เป็น rebound นะ
แอดวานซ์ที่คุณนิพนธ์พูดถึงนะคะวันนี้ยังยืนทรงๆอยู่ที่สองร้อยสามบาทนะคะ
อันนี้ฮะมันก็จะ rebound เหมือนกันไปที่สองร้อยแปดประมาณนี้
อ๋อ rebound สองร้อยแปดนะคะ
คือมันอยู่สองร้อยเก้าต้อง short ลงมานะครับแล้วก็มาซื้อแถวๆนี้แล้วก็ rebound ขึ้นไปก็จะมากกว่าสองศูนย์แปดนะฮะ
อืม แล้วท่านที่ short sell ไว้ประมาณกลุ่มตัวใหญ่ๆแล้วคะพวกกลุ่มนี้ถ้าเด้งออกมาทำไงคะ
อะไรนะครับ
ท่านที่ทำ short sell ไว้ค่ะ
short sell ไว้ก็ใจเย็นก็ได้ short ก็ short ข้างบนสองหนึ่งสี่นะฮะ
อืม
ADVANC นี่ก็ใจเย็นก็ได้นะครับ
อืม สองหนึ่งสี่นะคะ
มันไม่คงไม่ rebound ขึ้นไปเลยนะฮะเพราะมันมันแนวโน้มมันออกข้างนะฮะ
อืม ออกข้างนะคะ
ครับ rebound ขึ้นมาแล้วอยู่สองร้อยแล้วจะออกข้างไปเรื่อยๆนะครับ
อืมอืมน้ำหนักตอนนี้ทางเทคนิคแล้วยังมองว่า rebound เฉยๆค่ะค่ะ
มันอยู่ในคลื่นสี่อะนะฮะ คลื่นสี่เนี่ยมันอาจจะเป็น A B C D E แล้วก็ค่อยขึ้นชุดแรงทีหนึ่งนะครับ
ค่ะ
หรือมันอาจจะอยู่ดีๆมีข่าวมาว่าเรื่องมันจบแล้ววิ่งพรวดขึ้นไปเลยก็ได้นะฮะ
ค่ะ
แต่มันยังต้องขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
อืมอืม
นะครับไม่ใช่ท่าลงนะครับ
ค่ะ ข้อมูลเทคนิคตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะยืนยืนทรงๆเป็น sideway ใช่ไหมคะ
ครับครับ
อืม
คือตลาดหุ้นเนี่ยตัวเซ็ตเนี่ยมันจะ rebound ขึ้นไปเลยไม่ได้นะฮะหมายถึงว่าพรุ่งนี้จะบวกสิบจุดมันจะถูกแรงขายนะฮะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นฉะนั้นถ้ามันจะขึ้นเนี่ยมันก็ต้องบวกเซ็ตบวกไม่มากพอเซ็ตบวกไม่มากมันก็จะเลือกตัวบวกนะฮะ
ค่ะ
ฉะนั้นก็จะเป็นแบงค์เทพเนี่ยแบงค์เทพถ้าขึ้นไปปิดหนึ่งหนึ่งเจ็ดแปดก็จะเป็น hammer นะ
ค่ะหนึ่งเจ็ดแปดเป็น hammer แบงค์
เป็น hammer ก็จะวิ่งขึ้นไปได้หนึ่งแปดห้านะครับ
หนึ่งแปดห้า
ก็จะเห็นได้สองวันนะครับวันจันทร์ก็จะเห็นพอเห็นก็ต้องขายเลยนะ
อืมวันจันทร์ไปหนึ่งแปดห้าเลยเหรอ
พูดเสียงดังเดี๋ยวฝรั่งได้ยินนะ
<laughs> แหมเมื่อวานพี่ก็ยังต่อกันเลยบอกว่าหุ้นไทยนะคะห้ามอะไรหลุดไปหนึ่งสองแปดศูนย์อะไรของพี่
ห้ามหลุด ห้ามลงหนึ่งสองแปดศูนย์นะฮะ
ยันกัน เออยันกัน
ลงไปเสียใจเลยนะฮะ
อืม
แต่มันไม่ลงไปไง
<laughs> ค่ะค่ะยืนตรงกันได้
วิ่งกลับนะ
อีก อีกตัวหนึ่งสำหรับท่าน
กลับไปถ้าถ้าปิดพันสามยิ่งดี
ปิดพันสามไม่ดีเหรอฮะ
ยิ่งดียิ่งดี
อ๋อยิ่งดีอ่ะเขาอาจจะปิดให้นะคะวันนี้เพราะแบงค์เทพยังไม่ได้ดันเลย
ดี ใช่แต่แบงค์เทพก็ไม่ควรดันเราต้องทำอ่อนแอแบบนี้แหละ แล้วค่อยวันจันทร์ให้มันตกใจนะครับ
<laughs> อ๋อ
แท่งเขียวแท่งเดียวหนึ่งแปดเก้าเนี้ยมันตกใจไปเลยนะฮะ
เออเทคนิคเขาจะจะพูดถึง
ให้มันรู้จักว่าคนไทยก็มีตังค์นะฮะ
มีเทคนิคนะคะส่วนทางบีแลนด์พลเคยเคยบอกนะคะว่า
เอาวันนี้มันเป็นไงครับพี่แรง
ตอนนี้บาทยี่สิบเก้าถึงบาทสามสิบสตางค์
อ่าเป็น sideway นะครับคือขึ้นซีอยู่นะฮะ
sideway พี่บอกว่าจะไปบาทเก้าสิบไอตัวบีแลนด์จะต้องลงไปเท่าไหร่คะ
ต่ำกว่า หนึ่งจุดหนึ่งแปด
ห้ามต่ำกว่า หนึ่งจุดหนึ่งแปด
ใช่ถ้าถ้าต่ำกว่าหนึ่งปิดต่ำกว่า หนึ่งจุดหนึ่งแปด ทุกอย่าง fail
บีแลนด์ถอย
fail เลิก
<laughs> ค่ะตอนนี้ถ้ายืนบริเวณบาทยี่สิบเก้า sideway ก็คงได้ไม่เยอะ
ถ้าคงไปคงไม่มีอะไร
ก็ก็ยืนไปยืนมาแต่ถ้าตกมาเมื่อไหร่ต่ำกว่าบาทยี่สิบ
ไม่มีอะไร คือหุ้นทั้งหมดตัวนี้มันต้อง sideway แล้วล่ะนะฮะ
ค่ะ
sideway ไปถึงสิ้นเดือนนะครับไม่ควรขึ้นไปแรงๆนะฮะ
อ๋อก็อาทิตย์หน้าก็สิ้นเดือนแล้วนะคะ
ใช่ครับ
อืม
หลังจากนั้นก็จะเลือกตั้งแล้วนะครับก็เหมือนว่าตามสถิตินะครับ
ค่ะ
มันก็จะต้องหุ้นมันจะลงนะฮะ
พอหลังเลือกตั้งหุ้นจะลงนะคะ
ใช่นะครับไม่รู้เกี่ยวอะไรเราไม่ได้เป็นรัฐของเขาสักหน่อยนะฮะ
ไม่ขาใหญ่ขาใหญ่เขาอยู่ที่โน่นไงพี่ที่พี่บอก
ไปเชื่อมันมากนะฮะ
เอาเหรอ
ครับ
อย่าไปเชื่อมาก <laughs> ค่ะค่ะ
ก็ผมดูเป็นเป็น sideway อยู่ในกรอบนะครับถ้าตรงนี้ก็คือใน
ค่ะ
weekly chart เนี่ยหลุดหลุดหนึ่งเจ็ดแปดหกลงไปนะฮะก็บอกว่าสัปดาห์หน้าก็มีโอกาสปรับฐานต่อนะฮะ
ถ้าหลุด
นะครับคือคือง่ายๆเลย SET Index จะมาเป็นแนวโน้มขึ้นก็คือต้องเห็นหนึ่งสามหนึ่งห้านะฮะ
หนึ่งหนึ่งห้าไฮไฮ
ตราบใดถ้าไม่เห็นหนึ่งสามหนึ่งห้าก็จะไม่วิ่งขึ้นแรงนะฮะ
อืมค่ะ
ต้องเห็นก่อนนะครับ
ค่ะ
เห็นก่อนถึงจะเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขึ้นนะฮะ
ค่ะค่ะได้ค่ะวันนี้งานอบรมสัมมนา
ก็หนาแน่นนะครับ
ของพี่นิพนธ์เป็นทฤษฎีอะไรคะวันนี้
ก็วันนี้เป็นเรื่องของ วันนี้เราพูดถึง Elliott Wave Theory นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของของจริงก็คือให้ดูแท่งเขียวแท่งแรกเป็นยังไงแท่งแดงแท่งแรกเป็นไงอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
นะครับ ก็มีลูกค้าเสนอบอกว่าให้สอนเก็บตังค์ละเอียดนะ
อืม
แต่เราก็ยืนหยัดสอนฟรีต่อไปนะครับ
สอนแบบเรียลไทม์ลักษณะนี้สามารถที่จะเห็นสัญญาณอะไรชัดเจนในช่วงเวลาการสอนได้ชัดเจนไหมคะ
ใช่ เราดูจริงๆเลยอย่างเงี้ยเราซื้อแบงก์เทพกันละ
ค่ะตอนนี้ซื้อแบงค์เทพไปแล้วกับทางด้านกลุ่มของพี่นิพนธ์
ใช่แล้วเราก็ประชาสัมพันธ์ไปเราจะมีห้องค้านะครับที่ที่ใหม่นะฮะ
ที่ไหนคะ
แล้วเราก็จะนำเทรดเลยนะฮะ
อ๋อนำเทปเรียลไทม์เลยนะคะ
ใช่ครับ
เออสอนกันสดๆร้อนๆเลยนะคะ
สดๆเลยแล้วคือเป็นห้องสอนเลยที่ใหม่นะครับแล้วก็เทรดกันเลย
อืม
เอาให้มันเชื่อว่าทฤษฎีทางเทคนิคทฤษฎีพื้นฐานเป็นเรื่องจริงนะฮะไม่ใช่ดูข่าวนะฮะ
ค่ะ
นะครับ
บางทีข่าวอาจจะ
คือต้องให้เห็นจริงได้มีคนไทยเป็นนักลงทุนเยอะๆนะครับ
ค่ะ
นะครับ
เพื่อที่สอนให้นักลงทุนไทยมีกลยุทธ์นะคะ
ใช่ต้องมีความรู้
ไม่ใช่อ่านข่าวฟังข่าวแล้วจะซัดตามเขา
มีความรู้อย่างที่ฝรั่งมันรู้อะแล้วเราก็รู้ทันมันเนี่ยก็จบแล้ว
ค่ะก็มีหลายท่านนะคะพี่นิพนธ์คะอยากเรียนหุ้นแบบง่ายๆคือมองแท่งๆที่พี่พูดถึงอะเออเวลาคนแนะนำว่าสมมติหุ้นแบงก์กรุงเทพมันมาแท่งสามแท่งแล้วต้องซื้อหรือมันมีแท่งแดงสามแดงแล้วก็ต้องขาย
ครับ ใช่ ครับ แท่งนี้ก็คือมันเป็นแท่งซื้อแท่งแรกนะครับ
ค่ะ <laughs> สำหรับท่านที่งงๆกับเทคนิคก็ลองดูนะคะเป็นกราฟ
ครับ
เล่นเทรดหุ้นนะคะก็สามารถที่จะมีกราฟกันได้
คือถ้าซื้อตรงนี้มันเล่นง่ายเพราะ stop loss หนึ่งเจ็ดศูนย์มันใกล้ๆนะฮะ
ค่ะค่ะเอาสิวันไหนไป
เหมือน เหมือนเมื่อเช้าใครที่เล่น future future short เมื่อเช้าเล่นง่ายนะฮะ
ค่ะลงแรงแต่ไม่หลุด
ลงแต่ไม่หลุดนะฮะไม่หลุด
แปดหกแปด
neckline ก็ซื้อก็ลองเข้าไปนะฮะ
แต่พอ ยืนแปดเจ็ดศูนย์ลอง
ง่ายๆใช่
อืมแต่ก็วิววิวเหมือนกันนะพี่ฟุบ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 ยังยังอยู่ตรงเนี้ย
นั่นแหละมันจะเป็นแต่ถ้าสักพักหนึ่งมันจะชินถ้าหัดเล่นน้อยๆมันก็จะไม่เป็น
เจ็ดสี่เจ็ด ค่ะค่ะ
แต่เป็นทุกคนนะครับเป็นธรรมชาติ
อืมจะเป็นโดยอัตโนมัติได้แล้วก็เสียตังค์ไปพร้อม <laughs> ค่ะถ้ามีโอกาสนะคะพี่นิพนธ์ในเรื่องราวของการอบรมสัมมนาที่เป็น real time แบบนี้จะเป็นประโยชน์จริงๆใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
อืม
เขาได้เห็นจริงเนี่ยแล้วพรุ่งนี้ก็พิสูจน์จริงว่าหุ้นแบงก์สามตัวจะขึ้นจริงไหมเนี่ย
ได้เป็นของจริงที่เขาเทรด ค่ะค่ะ
นะฮะมันก็จะได้พิสูจน์ไงว่าสอนอะไรแล้วมันเป็นยังไงแล้วตัวนี้ทำไมต้องซื้อแล้วซื้อแล้วทำไมต้องขายพอผ่านไปเดือนนึงเขาก็จะรู้จริงว่าอ๋อที่เราพูดมันจริง
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อืม
ที่สำคัญก็คือเราก็นั่งอยู่กับเขาคุยอยู่กับเขาเราก็ไม่ได้ทำอะไรเราไม่ได้ไปปั่นเนี่ย
ค่ะ
แล้วที่สำคัญก็เป็นหุ้นตัวใหญ่ใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะมันมี pattern ชัดเจน
ไม่ใช่หุ้นตัวเล็กๆกับเล็กๆที่มาปั่นกันนะครับ
คือหุ้นตัวใหญ่มันจะมีสถิติมีข้อมูล support นะคะทางด้านเทคนิคนะคะคุณผู้ชมนะคะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ
ค่ะ ก็ก็ยังแปลกใจในส่วนบางตัวที่กำลังเกิดขึ้นนะคะ
ครับ เอาใครยังไม่ซื้อแบงค์เทพซื้อนะครับ
อ่ะรีบซื้อแบงก์กรุงเทพนะคะ <laughs> ขายที่หนึ่งบาทแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบห้าสตางค์นะคะ
เดี๋ยวดูนะครับดูขึ้นไปแล้วกันไม่เกินนะครับหนึ่งแปดห้านะฮะ
หนึ่งแปดห้านะคะถอยค่ะ
ครับ
ได้ค่ะพี่นิพนธ์ขอบพระคุณนะคะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะ